ทำสามอย่างนี้ทุกวันป้องกันเบาหวานได้ หนึ่ง ดื่มน้ำเปล่าทดแทนน้ำหวานทุกชนิด ในแต่ละวันนะคะ ถ้าเป็นไปได้เลยนะคะ เราควรจะหลีกเลี่ยงการทานน้ำหวานนะคะ หรือว่า กาแฟที่ใส่พวกน้ำตาลหรือว่าครีมเทียมนะคะ หรือว่าหลีกเลี่ยงการดื่มพวกน้ำอัดลมนะคะ หรือว่าโซดาต่างๆค่ะ ก็จะช่วยป้องกันได้นะคะ สอง ให้ทานข้าวหนึ่งทัพพีต่อมื้อค่ะ แล้วก็สามารถทานอาหารกลุ่มอื่นๆ ทดแทนข้าวได้นะคะ อย่างเช่น เปลี่ยนมาทานผักเสริมค่ะ หรือว่าจะทานเป็นพวกโปรตีนเสริมนะคะ เช่น พวกเนื้อสัตว์เนื้อปลานะคะ หรือว่าโปรตีนเสริมค่ะ เพื่อที่จะทำให้เรานะคะอิ่มเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เราได้รับกลุ่มพวกข้าวแป้งคาร์โบไฮเดรตน้อยลงค่ะ ซึ่งก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดไม่สูงขึ้นได้นะคะ และสาม ออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาทีต่อเนื่องทุกวันค่ะ อย่าลืมนะคะ การออกกำลังกายนะคะ ก็จะช่วยไม่ให้ น้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้นค่ะ ก็คือจะเป็นการนำน้ำตาลที่อยู่ในเลือดของเราออกมานะคะ แค่นี้นะคะ สามข้อนี้ก็จะสามารถป้องกันเบาหวานได้ค่ะ